คุณผู้ชมพบกับ Namrin Channel อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้แม่นางเอาต้นพัดโบกที่ปลูกไว้ในบ้านมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ว่าปลูกยังไงให้ต้นของเขานั้นมีใบที่มันวาวเขียวสวยนะคะ แล้วก็ต้นนั้นแตกกอออกมาได้ดีค่ะคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ ไหลของเขาออกมานะคะ ส่วนที่เป็นไหลแตกใบออกมานะคะ มีริ้วที่สวยมากเลยค่ะ พัดโบกริ้วทองของแม่นางนี่ปลูกไว้ได้3 เดือนแล้วนะคะ ที่เอามาจากเพื่อนค่ะ เนี่ยค่ะ ในส่วนของไหลแตกออกมานี่สวยมากค่ะคุณผู้ชมสมบูรณ์ทีเดียว มาดูกันค่ะว่าแม่นางปลูกเขาไว้ที่ไหนนะคะ กระถางใบนี้จะเอาลงไว้ในอ่างน้ำนี่เลยค่ะ รวมกับต้นไม้ชนิดอื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลมอนลามค่ะเพื่อนๆนะคะ ใบนี้สวยทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ พัดโบกของแม่นางนะคะ อันนี้เราใส่กระถางแล้วก็เอาวางลงไปในอ่างน้ำค่ะคุณผู้ชม เขาจะเป็นต้นไม้ที่เราเลี้ยงไว้ในน้ำแล้วจะสวยทีเดียวค่ะแม่นางยกให้ดูค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆไหลออกมาเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็กำลังออกมาทีเดียวเลยนะคะ นี่ค่ะ ในน้ำนี่มีแหนแดงนะคะ แล้วก็มีพวกจอก เพิ่มความเย็นให้กับน้ำนะคะ ดูดซับน้ำช่วยกันค่ะนี่ค่ะ ต้นนี้สวยทีเดียวค่ะ ฟอร์มสวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ เราเลี้ยงในกระถางแล้วเอาลงน้ำไปเลยค่ะ นี่เพื่อนๆอาจจะใส่เป็นอ่างน้ำก็ได้นะคะ เลี้ยงไว้ในอ่างน้ำหรือว่าในกระถางที่เป็นกระถางสำหรับเลี้ยงไม้น้ำค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นก็จะออกมาริ้วสวยแบบนี้เลยค่ะ ใบใหญ่ๆอวบๆเลยนะคะเพื่อนๆ นี่เลย เนี่ยค่ะ ใบมันวาวอวบสวยทีเดียวค่ะ แม่นางจะใส่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เอามาเทละลายลงในน้ำให้เขาบ้างนะคะ ก็อย่างอื่นก็ยังไม่ได้ใส่อะไรค่ะ เนี่ยค่ะ เลี้ยงไว้ในที่ใต้ร่มไม้นะคะ ในบ้านจะมีใต้ร่มไม้แบบนี้ค่ะ ก็จะมีแสงแดดอ่อนๆส่องบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ แสงแดดที่ลอดผ่านใบไม้ต้นไม้ลงมา แล้วก็แดดในยามเช้าค่ะ แสงพาดผ่านมา นี่เลยค่ะ ก็ทำให้ต้นของเขานั้นอวบอิ่มดีทีเดียวค่ะเพื่อนๆ พัดโบกริ้วทองของเราค่ะ ไม้มงคลที่นำพาพัดพาแต่สิ่งดีๆ พัดพาเงินทองมาให้กับเรานะคะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่มองหาไม้มงคลเนี่ยค่ะ เรียกเงินเรียกทอง พัดเอาเงินเอาทองเข้าบ้านของเรานะคะ ห้ามพลาดเลยค่ะสำหรับพัดโบกค่ะ การดูแลเลี้ยงดูก็ไม่ได้ยากค่ะ เพื่อนๆแค่เอาเขาใส่ในกระถางแล้วก็ตั้งลงไว้ในอ่างน้ำแบบนี้นะคะ เราจะเลี้ยงคู่กับไม้น้ำชนิดอื่นๆก็เนี่ยค่ะ เลมอนลามก็สวยทีเดียวค่ะเพื่อนๆทำใส่อ่างแบบนี้ค่ะ ก็เป็นวิธีดูแลพัดโบกของแม่นางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าต้นแตกออกมาเยอะๆก็จะขยายพันธุ์เพิ่มเติมค่ะ แบ่งปันให้กับท่านที่สนใจค่ะ ก็มีเพื่อนๆทักทายเข้ามาหลายท่านนะคะ แม่นางก็กำลังเลี้ยงเขาอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เลี้ยงไปดูแลเขาไปด้วยกันค่ะ พัดโบกริ้วทองค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการจะเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ก็อาจจะมีใส่พวกปุ๋ยละลายช้าเอาหยอดลงไปตรงนี้เลยค่ะ เอาหยอดลงไปในนี้เขาก็จะละลายลงไปในน้ำเองนะคะ ต้นไม้ก็จะได้ดูดกินนะคะ ใส่ไม่เยอะค่ะ ใส่แค่หยิบมือเล็กๆเองค่ะ เราใส่ลงไปในนี้ อ่างน้ำนี้ไม่ต้องกลัวยุงลายนะคะ แม่นางมีปลาหางนกยูงตัวเล็กๆค่ะ อยู่ในนี้ด้วยค่ะ มีจอกมีแหนชนิดอื่นๆร่วมด้วย เนี่ยค่ะ บ้านเราก็จะชุ่มเย็นแบบนี้เลยค่ะ เลี้ยงพัดโบกริ้วทองไม้มงคลไว้ในบ้านค่ะ ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะคะสำหรับการเลี้ยงไม้มงคลอย่างพัดโบกเอามาฝากเพื่อนๆในวันนี้ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมหามาปลูกกันนะคะ ไม้มงคลหน้าตาสวยๆโบกเงินโบกทองแบบนี้ค่ะ คลิปหน้าแม่นางจะเอาอะไรมาฝากก็อย่าลืมติดตามไปด้วยกันนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนค่ะ